สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเราก็กลับมาเล่นยันต่อกับเกม Call of Duty Advanced Warfare นะครับ nothing Marines I the was w s a n เอาละเอตรงส่วนนี้ก็จะเป็นวิดีโอประมวลผลงนนา,นานจาก Operation Razzle นะครับที่เราเข้าไปช่วยเหลือนายกรัฐมนตรีชาวนจีเรีย And not technology from get in! I didn't know you were a movie star. Oh. easy now. I know it's probably the first time your backwards hillbilly ass has seen someone with a full set of teeth, but i get carried away. Well, that's funny because that's what your mom... Oh, yeah. You see that shit? Uh, not bad, right? Yeah, you got lucky. KVA getting better every day. Whatever happened to that guy we pulled out of the drink anyway? Huh? <c oughs> ตอนนี้โจนาธานไอรอนก็เข้ามาร่วมฉลองกับความสำเร็จครั้งนี้นะแล้วเขาก็บอกไวไ้ว่านะว่ามีทหารเก่าคนหนึ่งเขากล่าวไว้นะ คุณปฏิบัติต่อคนนองคุณเหมือนกับที่คุณทํากับลูกชายสุดที่รักของคุณเพื่อบกเขาจะแต่พวกเขาก็จะติดตามคุณไปสู่ภูเขาที่ลึกที่สุดน่ะคำพูดนี้ทาให้โจนาธานไอรอนเห็นถึงความสําคัญของการความอุกาจเป่าอกาศในการพูดสิ่งที่ความในการพูดสิ่งที่ควรพูดเมื่อมีโอกาส ตอนนี้ทางรักกอสก็ได้เปิดรับแอดลาสแล้วนะใน <c oughs> ส่วน,ขอ,นของกลุ่ม KVA นะขเขาเริ่มคิดการใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ ด่านฟิชั่นนะครับที่ซีแอตเทิร์วอชิงตันสหรัฐอเมริกาอวันที่8เมษายน2055นะเอ็กโซก็จะเป็นแอสซ u ลท์อีบูสต์จัมโซนิกส์แล้วก็สติมนะตอนนี้เฮเดสก็ได้ส่งไฟล์วิดีโอมานะบอกประมาณเทคโนโลยี <Technology S 2> เป็นเหมือนดังเรลงจะเข้ามาเพื่อปลดปล่อยผู้คนจากมะเร็งนะโลกจะต้องกลับไปสู่ธรรมชาติดังเดิม เมีรายงานเข้ามานะว่าพวก k เ e กำลังพยายามกดระบบหลอมละลายในอาคารเครื่องปฏิกรณ์นะเราก็จะเข้าไปในทางทิศใต้นะและดันไปทางทิศเหนือท้าก็ไปจบลงตรงที่ห้องควบคุมนะ ภารกิจนี้ก็เหมือนกับดังเดิมนะเหมือนที่เกาหลีนะเพิ่มเติมคือหลังสีนั่นเองโอ้ย เจอตำรวจต่อต้านอากาศยานโดนยิงแล้วโอ้ยเดี๋ยวเราเคลียร์ศัตรูบนดาดฟา้านก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเราใช้ไอ้ปืนสลิงนะยิงไปตรงพื้นเลยโอเคอาวุธฟรีไม่คิดภาษีนะครับ เกตดตะบดแทบเป็นการใช้บูสดาวมาวิเลเซอาาเเร์ครับวิเลสิกครับมา วันระดับสายตามามาวันระดับสายตา ฮ่าโอ้นี่มีว่าแท็กเก็ตอินอันเซอร์มานะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถถัง M อดีนะ M d ดีเทอร์เร์นะโอ้ย,โ,อย,โ,อยโดนลมาเยอะมักมา,มาเยอะนะอ่า้ มีประกันฉันไม่จ่ายยิงยิงเนยิงอ,อ้องยิงอ้อยให้ล่วงเลยอ๋อลงตู้ล่วงแล้วออจากภาษีของกูนะ ウマってん。 I live Your MT is down. Fail out. it. Oh, have got on a launcher near your position. Mitchell. รถถังไททันมาด้วยเดี๋ยวเราต้องไปหยิบไอเครื่องยิงกระโหลดมานะโอเคเดี๋ยวเราไปที่ไ โอเคเติมเติมเติมไปที่ไอ้ลังลังเทพทูนะเติมกระสุนนะ,ะแล้ Time's down. Good job, man. Robert KVA technicians have overridden the security protocol and are attempting to trigger a critical event. We have no time. Copy that prophet. We're in back. We've got a leg into the control building. เดี๋ยวเราต้องรีบหยุดมาใ้ได้นะไปป่ะเดี๋ยวเราก็ไปข้างในนะมุ่งไปที่ห้องคอนโทรห้องห้องควบคุมนะ s t a <c> Eyes out for civilians อะไรเนี่ย <c oughs> มีศพกระตุกว <c oughs> ิญญาณไม่สงบ Roger. let's get these doors open เกเดี๋ยวเปิดประตูทางด้านนี้นะเปิเป็นประตูลิฟต์นั่นเองโอเคเดี๋ยวเรากระโดดลงไปนะมีสัญญาณภาพส่งมานะว่าอุณหภูมิของแกนเครื่องปฏิกรณ์ครับ ถีบตัวตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะอุณหภูมิในขนาดนี้สูงกว่ากำหนดนะแต่ก็ยังทรงอยู่นั่นเองอยู่ตรงไหนเนาะเดี๋ยวดูไปทางด้านนี้แล้วกันหม <c oughs> ้มันยิงคนข้างในเละเทะหมดเลยจั้งหก The reactor room. Stay together. Oh, good, but it Containment airlock closing. Please stand back. Connor, get this door open. Copy. Okay, I MDL, นะ. <coughs> It's <tries> a bomb launcher. That's it. Contact! Go! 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 Bravo, get through the reactor area as quickly as possible. Flango is on the balcony. โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนอ้าวอ๋อระเบิดป้ายอ้าวระเบิดป้าย my head's we need to wonder it ระเบิดป้าย <c oughs> ระเบิดสมาร์ทสมาร์ทองไหนวะเนี่ย มนันเยอะมากเลย <c oughs> โอ้โหมีด้านบนไปขึ้นด้านบน <c oughs> เออเนี้ยหมดหรือยังวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปชั้นบนนะโอเคใช้ลิฟต์ขนขนขนสินค้านะอนี้อะไรอะกลาง ผ้าใบกันกระสุนนะเออมันจะกันได้จริงหรือเปล่าเออโอเคกด B นะครับใช้โดนน,นั่นเอง มาเยอะนักเลรอตเตมยลยมาโอ้โหกระสุนกระสุนนี่ดาบภาสีของกูใช้คุ้มเฮ้ยไม่ใช่ดิแอนลันเป็นหน่วยงานที่ไม่ขึ้นตรงกับรัฐบาลนี่วะ เตรียมหมดแล้วโอเคไปๆๆไปๆๆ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 เๆๆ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 ้ๆๆๆๆ เกห้องควบคุมอยู่ข้างหน้านี้นะอุ้ยโอ้โหแย่ยแ,ลแล้วไอ,อ้คาเตอร์มันโดนแรงระเบิดจากประตูที่ติดเอาไว้อยู่นะโอ้จุกเลยม,มันมันแขวนมันเขาเรียวกว่าไงแขวนติดตั้งเปิดไว้ที่ประตูนะใครเปิดเข้ามาปุ๊บโดนเลยนะเกเดี๋ยวเราไปดูที่แผนควบคุมนะว่าทำอะไรได้บ้าง โอเคตอนนี้อุณหภูมิแกนยังทรงตัวยังทรงตัวนะต้องปล่อยน้ำลงบ่อปรับอุณหภูมิแต่ระดับน้ำมันกำลังลดลงเพราะท่อ,อปล่อยน้ำมันปู่ตัดปุกตัดออกไปแล้วนะอุณหภูมิของแกนเครือ่องปฏิกรณ์มันเกินไปเยอะละมันวิกฤตระดับเจ็ดนะตอนนี้ต้องยกเลิกภารกิจแล้วก็หนีออกไปจากที่นี่นะ go. เคไปหนีดีกว <gro ves Lock roadmap> <m akes Moon> ่าภารกิจล้มเหลวนะต้องหนีแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วโอ๊ย มามามายัางมีบางส่วนสู้อยู่นะน่าระเบิดไป Get charmed Joker, what's your Geiger reading? We're good, just keep shooting! <clears throat> Provett, yeah. got KVA extraction choppers by the North Towers. เราออกไปจับที่นี่นะเอตอนนี้มาวัดแรงดันถึงจุดวิกฤตแล้วนะต้องออกไปจับที่นี่ด่วนเลย I'm mm. oh, that? Pressure explosions! This place is going up! Bravo, this is 2-3. Coming in for a gun run on enemy plug Mobile. You're a damn welcome sight, 2-3 อาวระเบิดระเบิดมีโดนอยู่นี่วาแหม่เหว่าไปๆๆๆไปกันต่ออุยอ๊ย ายิงๆให้หมดไอ้พวกเคบีเอเราเปิดป้ายอุ้ยโอ้ยแย่แล้วโอ้ยโอ้ยเราเปิดเครเืร่องปฏิกรณ์ระเบิดแล้วโอ้ยโอ้ยไปทางไหนอะพี่มันถูกเปิดแล้วอะ ล่วงมาแล้วโ้ยองคาตเตอร์อ,อ,อ,รอยู่ที่ไหนอะใครมีประกันฉันไม่จ่ายนะมันทำของมันเองนะมไม่เกี่ยวเกมีฮอลอเราฮอลงมาช่วยแล้วนะคาตเตอร์ไม่รอดในภารกิจนี้นะครับ โอเคครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ